ใช่ไหมเจ็บใช่ ได้แหละมั้ง เอาไป รูปน่ารักนะน้องอ่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะขอบคุณค่ะ ดูนะคะ อย่าเย็บให้แม่ก็ไม่เอาเก็บตัวก่อน จะได้ไปตาบัดลมจะได้เป็น ใช่ไหมเจ็บใช่ ได้แหละมั้ง เอาไปนอน เดี๋ยวตาพัดลมอีกทีนะ แห้งไงข้อนน้องก็เยอะ ดูเป็น ก็มันน่ารักแม่น้องอ่ะ อย่าเย็บให้แม่ก็ไม่เอาเก็บตัวก่อน จะได้ไปตาบัดลมจะได้เป็นมาเจ็บตัว อย่าย่อดิเจ็บตัวก่อน รูปน่ารักนะน้องอ่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะขอบคุณค่ะ ดูนะคะ ใช่ไหมเจ็บใช่ ได้แหละมั้ง เอาไป เช็ดตัวแห้งเราไปใต้พัดลมอีกทีนะคะ ดูเป็น ก็มันน่ารักแม่น้องอ่ะ ข้อนน้องก็เยอะ มาเจ็บตัว อย่าย่อดิเจ็บตัวก่อน รูปน่ารักนะน้องอ่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะขอบคุณค่ะ ดูนะคะ เช็ดตัวแห้งเราไปใต้พัดลมอีกทีนะคะ เยอะน่ากลัวทีแหละ เยอะน่ากลัวทีแหละ เจ็บไข้มั้งเจ็บไข้ ไข้เปียก เช็ดตัวแห้งเราไปใต้พัดลมอีกทีนะคะอย่าเย็บให้แม่ก็ไม่เอาเก็บตัวก่อน จะได้ไปใต้พัดลมจะได้เป็น อาบน้ำเราต้องเช็ดตัวนะคะ ดูเป็น เอามาพาเช็ดตัวก่อนสิจะได้ไปใต้พัดลม เช็ดตัวแห้งเราไปใต้พัดลมอีกทีนะคะ ข้อนน้องก็เยอะ นะ ทำน่ากลัวใครๆก็กลัว พี่น้องก็ไม่กลัวไม่กัดใครไม่แย่งใครอ่ะ มาเอามาเช็ดตัว อย่าย่อดิเช็ดตัวกัน ดูเป็น ก็มันน่ารักแม่น้องอ่ะ ข้อนน้องก็เยอะ ดูมันน่ารักนะน้องอ่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะขอบคุณค่ะ ดูนะคะ ใช่ไหมเจ็บใช่ ได้แหละมั้ง เอาไปนอน เดี๋ยวตาพัดลมอีกทีนะ แห้งไงมาเอามาเช็ดตัว อย่าย่อดิเช็ดตัวกัน ดูเป็น ก็มันน่ารักแม่น้องอ่ะ นอน เดี๋ยวตาพัดลมอีกทีนะ แห้งไงนะ ทำน่ากลัวใครๆก็กลัว พี่น้องก็ไม่กลัวไม่กัดใครไม่แย่งใครอ่ะ มาเอามาเช็ดตัว อย่าย่อดิเช็ดตัวกัน ใช่ไหมเจ็บใช่ ได้แหละมั้ง เอาไป ดูเป็น ก็มันน่ารักแม่น้องอ่ะ อาบน้ำเราต้องเช็ดตัวนะคะ ดูเป็น เอามาพาเช็ดตัวก่อนสิจะได้ไปตาพัดลม เช็ดตัวแห้งเราไปตาพัดลมอีกทีนะคะ อาบน้ำเราต้องเช็ดตัวนะคะ ดูเป็น เอามาพาเช็ดตัวก่อนสิจะได้ไปตาพัดลม อย่าเย็บให้แม่ก็ไม่เอาเช็ดตัวก่อน จะได้ไปตาพัดลมจะได้เป็น ไข้ไหมเจ็บไข้ ได้แหละมั้ง เอาไป น้อง ดูเป็นละดูเป็นละเอามาให้แม่ ได้อาบน้ำสบายใจอ่ะ ไข้ไหมเจ็บไข้ ได้แหละมั้ง เอาไป แห้งยังเยอะน่ากลัวทีแหละ เยอะน่ากลัวทีแหละ เจ็บไข้มั้งเจ็บไข้ ไข้เปียก น้อง ดูเป็นละดูเป็นละเอามาให้แม่ ได้อาบน้ำสบายใจอ่ะ ข้อนน้องก็เยอะ เช็ดตัวแห้งเราไปตาพัดลมอีกทีนะคะ มาเช็ดตัว อย่าย่อดิเช็ดตัวก่อน ข้อนน้องก็เยอะ นอน เดี๋ยวตาพัดลมอีกทีนึง อย่าเย็บให้แม่ก็ไม่เอาเก็บตัวก่อน จะได้ไปตาพัดลมจะได้เป็น นะ ทำน่ากลัวใครๆก็กลัว พี่น้องก็ไม่กลัวไม่กัดใครไม่แย้งใครอ่ะ นอน เดี๋ยวตาพัดลมอีกทีนึง เนี่ย ข้างนี้ข้างนี้ข้างนี้ข้างเจ็บนี่ นอน เดี๋ยวตาพัดลมอีกทีนึง เนี่ย ข้างนี้ข้างนี้ข้างนี้ข้างเจ็บนี่ <laughs> นอน เดี๋ยวใต้พัดลมอีกทีนึง ก้อนน้องก็เยอะ นอน เดี๋ยวใต้พัดลมอีกทีนึง